สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC และก็สายหวานทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำ อ้อยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ คือสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้ถ่ายคลิปสั้น นะครับ คลิปสั้นๆไปก็คือ อ้อยสำลีนะครับ และทีนี้ก็มี พี่คนหนึ่งนะครับแอดไลน์เข้ามา แล้วก็ส่งรูปมา ให้ดูนะครับ แล้วก็สอบถามคือเรื่องอ้อยนะครับ ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ก็คือแกสั่งทางเพจมานะครับ สั่งทางเพจมาก็คือในเพจเขาบอกว่า เป็นอ้อย เหลืองบราซิล <laughs> นะครับ เป็นอ้อยเหลืองบราซิล แต่ทีนี้พอส่งรูปมาให้ผมดูปุ๊บก็คือ มันไม่ใช่เหลืองบราซิลนะครับ ก็คือเป็นอ้อยชนิดเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็คืออ้อยสำลีนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่า จะดูชัดกันหรือเปล่านะครับ พอดีเที่ยงตรงนะครับ ว่าผมลงอ้อยสำลีไปเมื่อวานนะครับ นั่นนะแกก็แอดไลน์มาเลย แกก็ได้ดูคลิป แล้วก็สั่งมา แพงด้วยนะครับท่อนหนึ่งหลายตังค์นะครับ ปรากฏว่ามันก็เป็น แบบนี้นะครับ ก็คืออ้อยสำลีเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่อ้อยเหลืองบราซิล นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อ้อยสำลีเนี่ย มันเป็นนะครับ โดยเฉพาะพันธุ์นี้เนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ทางภาคใต้นะครับ แล้วก็มีในภาคใต้เรา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ในมาเลเซียนี่ก็ ปลูกเหมือนกันนะครับ สายพันธุ์นี้ ทีนี้มันก็จะอยู่คล้ายๆกัน กับสิงคโปร์โบราณนะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เนี่ยเขาเรียกว่า สิงคโปร์ใหญ่ บางที่ก็เรียกอ้อยสำลี แล้วก็บางที่ยิ่งเฉพาะสามจังหวัดชายแดน สามจังหวัดใต้นะครับก็จะเรียกอ้อยไข่นะครับ มาเลเนี่ยก็จะเรียกอ้อยไข่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยก็คือ มันก็คือ เป็นสิงคโปร์นะครับ มันก็เหมือนกันกับสิงคโปร์โบราณนะครับ แต่ทีนี้ อ้อยสำลีเนี่ยครับ คือมันจะป้อมๆกว่านะครับ จะป้อมๆกว่า สิงคโปร์โบราณเนี่ยจะปล้องจะยาวๆกว่านะครับ เรียวๆยาวๆกว่านะครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อย นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าดูเผินๆนะครับ ดูคนละครั้งกันก็ นึกว่าสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือมันคนละสายพันธุ์กันนะครับ นี่ก็คือ อ้อยสำลี นะครับหรือว่าอ้อยไข่หรือว่าสิงคโปร์ใต้เนี่ยครับ จะอยู่รูปร่างลักษณะแบบนี้ นะครับคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ลอกกาบอะไรนี่จะอยู่เขียวปีเลยแหละครับ ส่วนนี้ก็คือสิงคโปร์โบราณนะครับ นี่ผมปลูกกอเดียวกันแต่ว่าสิงคโปร์โบราณเนี่ยก็คือผมตัดออกไปหมดแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับก็ ตัดส่งไปให้ลูกค้า นะครับ ทีนี้ มันจะคล้ายกันตรงที่ว่า ทั้งสิงคโปร์โบราณแล้วก็ อ้อยสำลีเนี่ยครับก็คือมันจะมีร่องเหนือตาเหมือนกันนะครับที่เหนือตาเนี่ยมีร่องเหมือนกันเลย นะครับ สิงคโปร์ก็มีร่อง อ้อยสำลีก็มีร่องนะครับ แต่อ้อยสำลีเนี่ยนะครับมันจะเป็นอ้อยเคี้ยวซะมากกว่าคือคั้นน้ำได้ เคี้ยวได้แต่ว่าคือซางมันจะนิ่มกว่าเปลือกจะบางกว่าสิงคโปร์โบราณ นะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นอ้อยเคี้ยว อ้อยกรอบกันนะครับแล้วก็บางที่เนี่ยก็ ที่เขาปลูกไว้ก็จะ ไปเลี้ยงกวาง ด้วงกวางอะไรแบบนี้ นะครับ ทีนี้พี่เขาเห็น ขายอยู่พอดีเขาก็อยากจะสะสมสายพันธุ์ เลยสั่งซื้อหลายๆสายพันธุ์นะครับที่เป็นอ้อยคืออยากสะสมอ้อยแปลกๆก็เลยสั่งเหลืองบราซิลมาเห็นเขา ขายอยู่ก็สั่งมาปรากฏว่า ก็ เป็นอ้อย สำลีนะครับเป็นอ้อยสำลี นะครับก็คือไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เหลืองบราซิล นะครับ นี่นะครับก็คือ ดูง่ายๆนะครับก็คือมันจะมี ร่องเหนือตาเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบเนี้ย คือจะเป็นตาแหลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีร่องเหนือตานะครับ แล้วก็มันจะอยู่ป้อมๆคล้ายๆมัดข้าวต้มมากกว่าสิงคโปร์นะครับไอ้สิงคโปร์โบราณนี่จะยาวกว่า นะครับ ปล้องเนี่ยอะไรก็จะยาวกว่าแล้วก็จะกลมกว่านะครับคล้ายๆทรงกระบอก แต่ว่าเนี่ยครับอ้อยสำลีนี่ก็จะอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีก นะครับอีกกอ นะครับ เนี่ยครับก็คือถ้าคนไม่รู้จักสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ยังเชื่อตามที่เขาขายนะครับ ทีนี้ไอ้ของจริงเนี่ยก็คือเหลืองบราซิลอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับ แต่ทีนี้ที่ พี่แกส่งรูปมานะครับก็คือตัวนี้เลย <laughs> คืออ้อยสำลีเลยนะครับ เนี่ยครับก็คือดูนะครับตาก็จะแหลมๆนะครับเนี่ยแหลมๆตาแหลมๆแบบนี้นะครับเนี่ยร่องมีร่อง เหนือตาตรงนี้นะครับร่องเหนือตา แล้วก็พอสมมติว่า เขาโตเต็มที่พอเขาแก่นะครับพอเขาแก่เนี่ย แก่แล้วเนี่ยพอไปช่วงปลายนะครับช่วงปลายเนี่ย พอความหวานก็เต็มลำแล้วเนี่ยมาช่วงปลายเนี่ยเขาก็จะเริ่มข้อถี่นะครับช่วงปลาย นะครับเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ข้อถี่ข้อสั้นๆแล้วนะครับ แต่อันนี้สมมุติว่า อ้อยพันธุ์นี้สมมติว่าเป็นดินที่ว่าสมบูรณ์นะครับ ดินสมบูรณ์ถึงน้ำถึงปุ๋ยเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้ปล้องสั้นเหมือนกันนะครับก็ยาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือที่ตรงนี้ดินไม่ดีแล้วก็เขาไม่ได้น้ำอะไร นะครับไม่ค่อยมีน้ำ ก็ทำให้ปล้องสั้นไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ความหวานก็ พอกินได้นะครับหวานก็คือพอใช้ได้แต่ ไม่เข้มไม่ปลี๊ดนะครับ ประเภทที่ว่าหวานนุ่มนะครับหวานนุ่มเหมาะที่สำหรับ คั้นแล้วก็แช่เย็นไว้กินนะครับถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยก็คือมันจะอ่อนแต่ถ้าเราคั้นเราไปผสมกับจำพวกสุพรรณ50อะไรแบบนี้ ก็คือจะอร่อยมากนะครับผสมกันอร่อยมากเพราะมันเป็นอ้อยที่ว่าน้ำเยอะนะครับก็เปลือกบางชานนิ่ม ปอกกับมือก็ ปอกได้เลยนะครับอันนี้ชานก็จะนิ่มมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือ ใครที่ ยังไม่รู้จักนะครับยังไม่รู้จักบางทีเห็น ในรูปในเพจว่า เป็นอ้อย เหลืองบราซิล <laughs> อะไรแบบนี้นะครับก็ดูให้ดีนะครับก็คือผมก็เดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันเป็นแบบนี้นะครับคืออ้อยสำลีนะครับ เป็นอ้อยภาคใต้นะครับก็เป็นอ้อยโบราณนะครับโบราณ นะครับก็นิยมปลูกกันทางภาคใต้คือสมัยก่อนนะครับสมัยที่ว่า ยังไม่มีสุพรรณบุรี50นะครับออกมาเนี่ยทางใต้เราก็จะปลูกแต่เฉพาะพันธุ์นี้ครับก็คือปลูกคั้นน้ำกันสมัยก่อนนะครับ ตอนที่ว่าผมปลูกแรกๆเลยตอนนั้นนานแล้วนะครับ20กว่าปีแล้วเกือบ30ปีแล้วเนี่ยก็คือปลูกแต่พันธุ์นี้เลยนะครับเพราะว่า นะครับสุพรรณ50ยังไม่ออกมาตอนนั้นนะครับ แต่ว่าพอสุพรรณ50ออกมาตีตลาดนะครับก็อ้อยสายพันธุ์นี้ก็เริ่มหายไป ก็ปลูกกันน้อย นะครับปลูกกันน้อยเพราะว่า ความหวานมันจะน้อยกว่า สุพรรณบุรี50นะครับ เนี่ยนะครับก็คือดูกันให้ดีนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับอ้อยสำลีนะครับอ้อยสำลี นะครับ ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับก็คือเรียกไม่เหมือนกันอันนี้บอก เพื่อนๆกันก็คือแต่ละพื้นที่ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออ้อยสำลีอ้อยสิงคโปร์ใหญ่อ้อยไข่ แล้วแต่บางพื้นที่ นะครับเรียกไม่เหมือนกัน นะครับ เอาละครับก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับดูกันแค่นี้ก็จะได้ไม่ซื้อสายพันธุ์ผิดกันจะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ